สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของแคมเปญตัว จ่ายจบเพียง เก้าพัน บาทนะครับ หรือเราดาวเพียง หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ระยะสัญญา เจ็ด ปีนะครับ ได้ชุดแต่งล้อแม็กโหลดเตี้ยนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ แต่งได้ตามรูปได้เลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราทำดาวให้ลูกค้าอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น อ่า เรทเบื้องต้นนะครับ ที่ให้ลูกค้าดู เราทำ ดาวให้ลูกค้าเท่านี้นะครับ แต่ผมไม่สามารถ บอกเรื่องของส่วนลดได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาว เก้าพัน บาทนะครับ มันมีเนื้อหาข้างในที่ผมจะอธิบายว่าเราเสียดอกกันจริงๆเนี่ยเกินราคารถเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าผมเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ย ตัวดอกเบี้ยเนี่ยครับเท่ากับคนที่ดาวเยอะๆ ดาวเป็นแสนเลยนะครับ ดาวกัน สองแสน เลยนะครับ ซึ่ง เราอะดาวเพียงแค่ เก้าพัน บาท แต่เราได้ดอกเบี้ยเท่ากับคนที่ดาวเยอะๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยนะครับ ค่างวดตรงโปรแกรมอันนี้มันเป็นโปรแกรมของตัว ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งค่างวดเนี่ยมันออกมาอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ที่จริงเรา ค่างวดอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ มันอาจจะเหลื่อมกันอยู่ประมาณ สอง บาทนะฮะ อ่า ดูจากตรงนี้นะครับ ก็คือเงินดาวของเราอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ หรือ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ในโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่บอกจุดทศนิยมนะครับ จะบอกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ดอกเบี้ยของเรานะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ห้าพันแปดสิบสอง บาทนะครับ ถ้าเป็นคิดต่อปีเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นระยะสัญญาอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ ตัว เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่เอง ซึ่ง ดอกเบี้ยของตัว หนึ่งหมื่น เนี่ยครับ มันจะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราดาวเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตัว เก้าพัน บาท ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างจะ ขายดีแล้วก็คุ้มค่ามากนะครับ ราคารวมดอกเบี้ยนะครับ อยู่ทั้งหมดนี่เลยครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เจ็ดแสนสี่พันแปดสิบสอง บาท อาจจะเป็น อ่า หนึ่งร้อย ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว ตัวที่โปรแกรมตรงนี้มันไม่นิ่งนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าดาวเพียง เก้าพัน บาท หรือ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ คุ้มมากครับ ซึ่งในตาราง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ตัว Finance ที่ทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มา หนึ่ง นิดๆ อะไรพวกนี้นะครับ เรา ในระยะของ เจ็ด ปีเนี่ย จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ แต่เราอ่ะได้ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วได้แต่งรถให้ฟรีด้วยนะครับ ของแต่งเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นแปดพันร้อย แปดพัน นะครับ ก็ลูกค้าลองไปหักลบกบหนี้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะถ้าเราถ้าเราไม่แต่งเนี่ยดอกเบี้ยจะต่ำกว่านี้นะครับ วันนี้ผมก็จะอธิบายเรื่องของตัวโปรโมชั่น เก้าพัน เพียงเท่านี้นะครับ มีข้อสงสัยอะไรสามารถตัวพิมพ์ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวหรือให้เบอร์โทรมาทางตัว inbox ก็ได้นะครับ ผมจะลง เรื่องของ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้วยนะครับ ใน ข้อคิดเห็นนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ตลอดนะครับ ปรึกษาเรื่องของแคมเปญนะครับ ว่าพี่ผมได้แบบนี้มาแบบนี้มาจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับเนาะ วันนี้เดี๋ยว เราลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ